เนี่ยนะจ๊ะเพื่อนๆก็มาดูโอ่งของอ่าคุณแม่หมีนะจ๊ะ รุ่นแรกนี้ท่านก็ โอ่งก็สีม่วงจ้าตามไปเลยจ้า บอกว่ามีแรงบันดาลใจขั้นสูงสุดเลยจ้า อันนี้ก็ สีม่วงจ้า โอ่งก็สีม่วงกระถางก็สีม่วง บ้านคุณแม่สงบร่มเย็นมากจ้า
มะม่วงกินได้ถ้ามีลูก
บรรยากาศดีหลายหลายเลยจ้า
ลมลื่นได้นี่ลมลื่น
ไกลๆบริเวณของคุณแม่นี่ก็จะมีถนนลาดยางตัดผ่านแล้วก็จะเป็นสี่เลนแล้วจ้า โอ่งก็สีม่วง มะพร้าวก็สีม่วง ไหก็สีม่วงจ้า ดูบริเวณรอบๆบ้านคุณแม่ไปด้วยกันเลยจ้า บ้านของคุณแม่นี้อ่า มีครบทุกอย่างเหลือแต่สามีนะจ้า แปลงผัก สวน ก็สวยงาม ของคุณแม่ ขาดแต่ สามีนี่ละจ้า มะเขือมะนาว ขนุน บ้านสำรองหลังที่สองก็มี ผักก็สวยงามผักคุณแม่ก็สวยงาม ของแม่หมี มะเขือ ผักคะน้าผักกาดผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง มะนาว มะเขือ แบบ มะเขือขื่นก็มีจ้า <laughs> มีหลายอย่าง ไหก็สีม่วงจ้าท่านชอบสีม่วงมากๆเลย บ้านสำรองบ้านหลังที่สองของคุณแม่นี่ก็น่าอยู่จ้า เป็นสถานที่ที่ อ่า perfect จ้ามีผักสวนครัวมีอ่าหลายๆสิ่งหลายอย่างจ้าขาดแต่สามี ไหก็สีม่วง
หนูได้ยินเขาบอกว่าไทยสีม่วง
มะพร้าวก็สีม่วงจ้า
เอากินกินไปก่อนนึกว่าไปบ้าน
มะพร้าวนี้ นี่จ้ามะพร้าวก็สีม่วง
อันนี้กันเด้อนึกว่าไปบ้าน
ไหก็สีม่วงทุกสิ่งทุกอย่าง
อยากคนอยากเขา
หลายสิ่งหลายอย่าง ของบ้านแม่หมีนี้เป็นสีม่วงจ้า ท่านชอบสีม่วงมากๆเลย บ้านน่าอยู่น่าอาศัย บ้านของแม่หมีน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆ
ประกาศหาผัว
ขาดอย่างเดียวขาดแต่
ผัว
ผัว หรือสามีหรือแฟนนั่นแหละจ้า
อืม
จะขาดอย่างเดียวนั่นแหละจ้าตอนนี้ท่านมีอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างทุกอย่างแล้วทั้งร่างกายทั้งบ้านทั้งผักผลไม้บ้านสีม่วงอะไรก็สีม่วงส่วนมากขาดแต่สามีหรือผัวนั่นแหละจ้า บรรยากาศรอบๆบ้านแม่หมีนี่ก็ดีมากๆเพราะว่าเป็นธรรมชาติมีต้นไม้หลายอย่างต้นมะขามยักษ์ก็มี ต้นมะพร้าวมีหลายๆอย่างจ้า ขาดอย่างเดียวขาดผัวจ้า ชมรอบๆเลยจ้า ต้นมะขามยักษ์ มะพร้าว แล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์แม่หมีช่วงที่สองเลยจ้า กลับมาสัมภาษณ์ช่วงที่สองของคุณแม่หมี ได้แล้วจ้า จากเมื่อกี้ได้ดูบ้านรอบๆของคุณแม่นี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะจ๊ะ
จ้า
ผักผลไม้มีทุกอย่างเลย
ตัดปลูกกินเอง
ตะ ปลูกกินเองที่ผักที่ว่าอ่ามีความต้องการในชีวิตประจำวันที่เราต้องการส่วนมากแม่หมีท่านปลูกไว้เยอะเลยจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆชาวบ้าน
อ๋อแจกเพื่อนๆชาวบ้านจิตใจก็ดีงาม
ไม่ขาย
ไม่ขายนะคะ
ไม่ต้องการเอาเงินต้องการให้ช่วยชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย
จิตใจเข้าธรรมะปฏิบัติธรรมเนาะคุณแม่เนาะ
เป็นบางครั้งค่ะ
<laughs> เป็นบางครั้ง <laughs> ถ้าว่างอ๋อจ้า
ถ้าว่างถ้าว่างก็ได้ไป เราอย่าบัวก็ไม่โกหกเขาหรอกมันก็ต้องเป็นบางครั้งถ้าเราว่างถ้าไม่ว่างก็จะไปเลย
อ่า อืม
ไปไม่ได้ถ้าต้องเราว่างจริง
แล้วช่วงนี้ได้กินน้ำมะพร้าวไหมคะคุณแม่
ๆกินค่ะ
กินแล้วเป็นยังไงบ้างครับว่า
น้ำมะพร้าวก็เหมือนน้ำคลอโรฟิลล์คล้ายๆกันสดชื่น
อ๋อกินแล้วเกิดอาการอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อาการสดใส
<laughs> จ้าเพราะว่าไม่มีสิ่งกระตุ้นเราเนาะอืม
ไม่มี
อืม
ไม่มีสิ่งที่มากระตุ้นให้เร้าใจ
อืมจ้า
อยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติ
ผู้ชายเข้ามาก็อยู่ธรรมชาติได้
อ๋ออยู่ธรรมชาติได้
มาเยี่ยมมาเยียนก็เอามีของต้อนรับอยู่ธรรมชาติ
จ้าเพราะว่ามีทุกอย่างครบเลยตอนนี้เหลือแต่ผัวเนาะให้พูดตรงๆไปเนาะ
ค่ะใช่
มีมีบ้านมีรถมีอาหารการกินมีที่ดินมีหม้อหุงข้าว มีไหมีช้อนส้อมอะไรทุกอย่างเลยเหลือแต่ผัวเท่านั้นแหละจ้า <laughs> คิดว่าอีกไม่นานแล้วค่ะคุณแม่จะต้องได้ผัวแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
จ้า ต้องการเป็นแบบคนขาวคนดำ
ชอบคนนิสัยดี
นิสัยดี
ไม่ต้องกันจำกัดผิวหรอก
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วก็อ๋อมันก็อยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละกับเขา
ส่วนสูงนี้ต้องต้องมีมาตรฐานไหมคะ
อืม ก็สูงกับเราก็ดีเนาะ
อ๋อสูงกว่าคุณแม่ก็ดีอ่า
อืมเพราะว่ามันจะได้ดูดีเขาดีตัว
เอาเป็นว่าผู้ชายสูงสูงเกินร้อยหกสิบเนาะ
จ้า
คือว่าร้อยหกสิบขึ้นถ้าต่ำกว่านั้นมีสิทธิ์ไหมคะคุณแม่
ดีค่ะถ้าถูกถ้าถูกใจ
มีค่ะ ถ้าถูกใจก็มีสิทธิ์นะคะ จ้าเพราะว่าอ่าขอให้แต่มีมาก่อนจ้าส่วนสูง
ไอ้ดู จะศึกษากันดูก่อน
ศึกษากันดูก่อนเนาะเพราะว่าอ่า
ไม่ใช่ว่ารักลูกชายเขาไม่ชอบพ่อแม่เขาก็เป็นไม่ได้นะ
ไม่ได้จ้ะ
ต้องรักคุณพ่อต้องไม่ครอบครัวเขาด้วยเราต้องดูดูเขาดูเราต้องดูครอบครัวเขาด้วยดูเขาด้วย
อ๋อ อืม
อยู่ที่เขาว่าเต็มร้อยกับเราหรือเปล่าแค่นั้นแน่
ต้องต้องต้องแบบผู้ชายนี่ต้องรู้จัก ทำกับข้าวอะไรไหมจ๊ะไม่ต้องเนาะ
ก็ต้องช่วยกันนั่นแหละ
ต้องช่วยกันแต่ว่าตอนนี้ก็อ่า
ดูแลกันบั้นปลายถ้าถ้าถ้ามันจะถึงคือเหมือนเราดูแลกันบั้นปลายชีวิตเนาะ
อยากอยู่ไปนาน
ไม่ใช่ว่าวันหายไปเลยเงี้ย
ๆอ๋อไม่ใช่ว่ามาอยู่
มาหอบของหายหมดเลยตา
เออมาเพื่อมาเป็นโรคหอบไปได้นะจ๊ะเพราะว่าคุณแม่ท่านก็ห่วงเรื่องนี้เพราะว่ามาเป็นโรคหอบ
ไม่ก็หอบไปหลายคนแล้ว
มาหอบออกไปอย่างเงี้ยคุณแม่นอน
ก็เลย
นอนสลบสลายอยู่เนี่ยขอขนของคุณแม่ไปเนี่ยไม่ไหวนะคะคุณแม่ไม่ต้องการแบบนั้นเนาะอืม
<laughs> ไม่มีใครต้องการหรอกไม่ใช่แต่คุณแม่ก็เธอหลายๆร้อยคนเขาก็ไม่ต้องการ
อ่าไม่ต้องการ ยิ่งอยู่คนเดียวด้วยเป็นห่วงเหมือนกันละค่ะเพราะว่าต้องสแกนผู้ชายให้ดีเนาะจ้ะคุณแม่ก็คือว่าอ่าท่านมีจิตใจที่ดีงามแล้วก็ปฏิบัติธรรมะ
มันก็ต้องดูเขาดูเราเนาะ
อืม อืมดูเขาดูเรา
ผู้ชายบางคนเขาก็เห็นแก่ตัวมันก็ไม่ใช่
จ้ะ
ต้อง มันก็ต้องเปิดกว้างแหละไม่ใช่ว่าเราเราเป็นคนสปอร์ตเราไม่ใช่คนขี้เหนียว มีแฟนที่เหนียวเราก็แย่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ต้องหาช่วยเราไม่ใช่เราหาคนเดียวแล้วมันก็ไม่ไหว
จ้ะ
เขาเราด้วยมันก็โอเคนะคุณ ไม่ใช่ว่าเออ มาเราเรา ผู้ชายมานอนไม่ทำอะไรเลยงานการไม่ช่วยความคิดไม่ออกสมองไม่นู่นนั่นนี่ มันก็ไปกันไม่ได้นะ
อ๋อต้องผู้ชายต้องช่วยทำงานด้วย
เพราะทุกวันนี้การเราก็ต้องใช้จ่ายต้องช่วยการเขาบ้างเราบ้าง เราก็ดูแลเขาได้เขาก็ต้องดูแลเราได้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อดีมากๆเลย
มันก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน
จ้ะ
ขยันทำนาแล้วก็มีข้าวไว้เก็บกินตลอดปีอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผู้ชายคนไหนสนใจนะจ๊ะคุณแม่หมีท่าน
บอกเบอร์ไปเลย
เป็นโสดนะคะ ที่นี่ก็คือตำบลนาน้องไผ่บ้านกระสังนะคะ ผู้ชายคนไหนสนใจคุณแม่คือมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วมีบ้านมีรถมีหม้อหุงข้าวตู้เย็นมีอะไรหลายๆอย่างแล้วจากที่ดินบ้านก็สร้างไปแล้ว เหลือแต่ผัวเท่านั้นแหละค่ะผู้ชายคนไหนสนใจก็ทักมาได้เลยจ้า จ้าช่วงสุดท้ายนี้คุณแม่ก็มีของขวัญที่จะมอบให้กับเสมอจันทร์ด้วยนะจ๊ะ จ้าตอนนี้อ่าคุณแม่หมีขั้นก็มีของขวัญมอบให้เสมอจันทร์เป็นมะพร้าวซึ่งเป็นช่วงกำลังฮิตตอนนี้นะจ๊ะต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะจ๊ะ
มะพร้าวหลังสวนค่ะ
จ้าขอบคุณจ้าคุณแม่จ้าขอบคุณจ้าแล้วมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่ให้สัมภาษณ์แบบ
จ้า
Exclusive นะจ๊ะ Exclusive ถึงใจจริงๆนะจ๊ะบ้านสีม่วงเป็นรุ่นแรกที่ท่านได้ประสบผลสำเร็จมีบ้านมีรถมีทุกอย่างตอนนี้เหลือแค่มีผัวอย่างเดียวเท่านั้นเองจ้าขอบคุณจ้าคุณแม่ได้สัมภาษณ์จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ